สำบายดีพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ณ บ้านพึ่งตำบลทาม อำเภอกันทรารมย์ จังหวัด ศรีสะเกษ เอฟ ซี กูปีอันตรายครับ พบกับบ่าวไทยบ้านครับ วันนี้พากันมา ดักหนูครับพี่น้อง หนูนาครับ มากันสองหนุ่ม
แต่งตัวก่อน
คนที่หนึ่งครับเป็นมือกล้องครับ พานไม้ครับ สวดๆนะครับพี่น้อง คนที่สองครับพานกุ้งครับ สวดๆให้นะครับพี่น้อง แฟนผีครับ ผีพบเชลซีครับ เนี่ยพานกุ้งครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับอุปกรณ์ครับ คุ้นๆกันอยู่เนาะครับพี่น้อง
งามเหลือง
อ่า เป็นบ่วงลวดครับ พานกุ้ง อ่า แนะนำเนี่ยครับ ใส่บ่วง ขนาดเบอร์เท่าใดเนาะครับ
เบอร์ประมาณเบอร์สิบสามครับ
ครับซุมื้อนี่เป็นยังไงครับ อันหมานบ่ครับ
บ่ปานไหนครับหนูบ่ค่อยมี
ปีนี้หนูบ่ค่อยมีครับพานกุ้ง ว่าจังสั่นครับ โอ้ย รถจักรยานผู้ใดลักไปขายบางห่างซะเนาะ บรรยากาศตอนแลงๆครับพี่น้อง สี่โมงกว่าครับ เกือบห้าโมงเลยแหละ
เอาเลยน้องหาหน้ามาเลยหนูที่แซง
ปีนี้หายากครับ พานกุ้งว่าบ่ได้ใส่หนูดอกมื้อนี้ ย่านได้ใส่เบ็ดแทนอยู่ เป็น นาทามครับพี่น้อง อยู่บ้านเผิงอยู่นาทามครับบ้านเผิงมีอยู่หลายหม่องอยู่ครับนาทามนาดงนะ น้องนั่นน้องนี่หลายหม่องอยู่ครับ นาทามนี่สมบูรณ์กว่าหมู่ครับน้ำมันหลายครับพี่น้อง
โอ้ย
น้ำมันเอ่อมาจากฝั่งซีครับซี แม่น้ำมูลมาโฮมกันอยู่บ้านเผิงครับ มันสิเอ่อขึ้นมาครับ น้ำก็ท่วมเกือบทุกปีครับพี่น้อง ก็ดีครับ เพราะว่าเป็น แหล่งอาหาร เก็บตาม เดี๋ยว
เรื่องนี้เหรอ
ลงไปข้างล่างครับ
เรื่องงานเหรอ
มีทางลงอยู่ ไปข้างหน้าหาเบิ่งหม่องที่เหมาะสม
โอ้ย
เบิ่งเอาครับพี่น้องท่านใดที่ต่อราคาหนูแพงๆครับ การหาหนูหายากประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
หาก็หายากนะ
อ่ามื้อนี้ก็วันวันที่ยี่สิบเก้าแล้วเนาะครับพี่น้องใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จในชีวิต ในหน้าที่การงานและความรักนะครับขอให้ประสบความสำเร็จครับ และที่สำคัญที่ขาดบ่ได้ก็คือสุขภาพร่างกายพี่น้องครับขอขอให้พี่น้องแข็งแรงครับ อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บ มีความสุขในทุกๆมื้อครับพี่น้องใช้ชีวิตให้ม่วนใช้ชีวิตให้มีความระมัดระวังครับพี่น้อง เพราะว่าแต่ละป
ไปทางไหนเลยจังี
ก็พรากชีวิตไปหลายอยู่ครับพี่น้อง
ไปทางไหนอ่ะ
ครับพรานกุ้งลองหาทางหนูอยู่ครับที่มันเหมาะสมครับ แต่ละปีแต่ละเดือนแม่นบ่ครับ แม่นบ่พรานกุ้ง
อืม
พี่น้องสัญจรกลับมาบ้าน
เอาอยู่เลยนะ กูโจ้
มันก็นี่ครับ นี่ครับวิธีการใส่ครับนะครับเป็นทางครับพี่น้องนี่ครับประมาณนี้ครับ เพราะว่าแต่ละปีพี่น้องสัญจรกลับมาบ้านมันรถติดรถหลายครับ สัญจรก็ให้มีความระมัดระวังครับเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ จากความห่วงใยและปรารถนาดีจากบ่าวไทบ้าน
มันจะโท
ปลอดภัยทุกคนครับให้มายามพ่อยามแม่ครับ ปีหนึ่งมีทีหนึ่งยามพ่อแม่ครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยไปฮอดเป้าหมายครับ
ฉันจะวางก็อยู่ไป
ครับจั่งใดก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยครับพี่น้อง อย่าถิ่มกันเด้อครับพี่น้องชาวอีสานพี่น้องชาวอีสานบ่ถิ่มกันนะบ่คือคนบ่คือคนในเมือง
เฮ้ยเว้ย
ผู้ใด ผู้ใดถามหาพรานกุ้งเนาะบ้านครับก็บ่คือคนในเมืองครับพี่น้องถิ่มกันง่ายบ่คือคนอีสานเราเดะมีความจริงใจมันต่างกันครับพี่น้อง อ่าช่วงนี้ก็ นี่แหละครับลมหนาวครับพี่น้องไผมักแล่นวงแล่นว่าวจุลงจุฬาก็แล่นไปครับช่วงนี้
เดินจนหัวซักหัวกลม
หน้าหนาวบ้านเราก็จั่งซี้ล่ะครับพี่น้องแล่นว่าวสมัยแต่ก่อนนะครับ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่านอนฟังเสียงสนุซุมื้อนี้นอนฟังเพลงทึมๆครับพี่น้องก็สร้างบรรยากาศความเก่าความหลังครับ นอนฟังเสียงสนูเมื่อคืนเมื่อวานพรานกุ้งก็นอนฟังเสียงสนูอยู่ครับพี่น้องลมแรงคัก
เอาจนหนวกหูเจ้าของ
จนหนวกหูเจ้าของครับ แล้วก็พรานกุ้งได้กู้นะครับ เพราะว่าลมแรงโพดย้านว่าวมันเสือกขาดครับ อ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฮอยตีนผมเห็นไว้อยู่ไหมไปใส่ดอกนี่ฮอยตีนหนูน่าจะเป็นหนูใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้องการสังเกตฮอยตีนก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เราเบิ่งจากฮอยตีนเราก็จะกะปริมาณนั่นของลำตัวหนูได้แล้วครับว่ามันประมาณนั่นประมาณนี้ครับตัวใหญ่ส่ำใดครับสำหรับใครที่เคยล่าหนูนะครับแต่ว่าท่านใดที่เคยล่าก็รู้จักกันดีครับประมาณนั้นนะครับเห็นฮอยตีนในหูโลดประมาณลำตัวหนูประมาณส่ำใดครับการกุ้งช่วงนี้ก็หาไว้ต้อนรับพี่น้องเนี่ยหมู่สหายแหน่ครับพวกนี้มาย่างมาหยังสู่กันกินกับบ้านไปครับเข้าดาวอีสานบ้านเฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายหรูหรอกครับขัวหนูย่างหนูสู่กันกินกับหรูแล้วล่ะอีหานอาหารอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องบ่ต้องคิดหยังหลายกินง่ายๆหายากเด้อาหารอีสานเนี่ยปานกุ้งมาเบิ่งพุ่นเห็นนะฮอยตีนนี่เด้
อืม
นี่เด้ใส่เบิ่งดีๆนะเดี๋ยวนะสิเบิ่งครับโอ้โหลมซะพากันมาเล่นตมบ่แม่นแนวนี่พี่น้องอุ้ยมื้อคืนยำใหม่ๆเด้ออาจารย์กุ้งนี่มันยำมื้อคืนมาอยู่เนี่ยพี่น้องฮอยตีนแบบหลายครับหนูกะบางรุ่นแขนอยู่ดอกผมว่าพี่น้องตามที่เบิ่งครับตอนนี้บ่หลุดรุ่นแขนน่ะซ้ำเป็นสาวแล้วครับพี่น้องตายตัวซ้ำเป็นสาวครับเดี๋ยวยังหาทางหนูกันอืมจักฮอยหนูจักฮอยนกครับพี่น้องเป็นมุนๆอยู่นี่ครับฮอยหนูฮอยนกครับพี่น้องฮอยหนูก็มีฮอยนกก็มีครับนี่ครับอีสานบ้านเฮาครับถ้ามันก็หาอิหยังมาหางนกก็ได้ครับนี่ได้กินนกโลดนี่นี่พรานกุ้งสังเกตการใส่บ้างครับนี่ครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับฝากพี่น้องกดติดตามกันได้เด้อครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาทั้งบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดลมหนาวบ่หรือเป็นอากาศแบบใดทักทายกันมาได้ครับพี่น้องชาวชาวอีสานครับ อ่าพรานกุ้งครับสัมภาษณ์นะครับ มื้ออื่นอ่าเป็นตา ได้ โตบ่ครับได้พ้อโตบ่ครับมื้ออื่น
เออครับแบบแต่มันสิได้กินบ่ได้กินคน ใส่คำก็ได้กินคน
อืม ก็สรุปให้ก็คือว่าก็แล้วแต่หมานครับพี่น้องเพราะว่าการหากินบ่ ได้การันตีว่าต้อง ตายโตครับบ่มีสูตรตายโต มื้อนี้อาจหมานมื้ออื่นอาจบ่หมานบ่แม่นว่า สิได้ซุมื้อมันก็ดับแนวเบิดแล้วครับพี่น้อง มันก็เก่งไปหนาครับหนูก็ได้บ่แม่นว่าสิ ใส่เอามันง่ายๆคือกันครับ ก็แล้วแต่หมานครับมื้ออื่นจึงมาลุ้นนำกันครับถ้ามีเวลามาถ่ายทำครับ เพราะผมอาจตื่นสายครับผมขี้คร้านตื่นมันหนาวนะพี่น้อง <laughs> เข้าใจอารมณ์ไหมครับพี่น้อง
อ๋อปุ่นกับ
อากาศหนาวก็ขี้คร้านตื่นแล้วไผก็ได้
อ๋อปุ่นกับปุ่นเนาะประมาณที่สวย
ตุ่มผ้าห่มไปนั่นแหล้ว
ยังนอนหนาวผู้เดียวอยู่
นี่ครับลมครับเบิ่งบรรยากาศ ลมเย็นดีครับ
มันตะกองทำขนาดขนาดมันแฮง
<laughs> ว่า แถวนี้แห้งไปแล้วมันยังอันเนาะ
อืม